ค้นพบว่ามีบูธหนึ่งที่น่าสนใจคือ NorNuea ครับ คืออะไรครับอยากรู้จัง
ค่ะ ก็คือไทยทาจิมะวากิวเนี่ยก็คือเป็นวัวสายพันธุ์ลูกครึ่งค่ะ
เขาบอกว่าราคาที่นี่ดีมากนะครับทุกเราจะสามารถทานเนื้อวากิวในกิโลที่แบบในราคาแค่กิโลละสามร้อยกว่าบาท
ใช่ค่ะเนื้อไทยวากิวอะค่ะ
เริ่มต้นเลยนะ
มีลายไขมันแทรกที่สูงมาก เอาง่ายๆคือไม่ได้หนีพ้นไปจากเนื้อวากิวญี่ปุ่นเลยอย่างนั้นนะคะใช่
อ่าคือ เห็นลายอย่างนี้นี่คือพรีเมียมเวลาที่หั่นสไลด์มาแล้วจีกระทะ
ใช่ค่ะ ใช่ก็จะนุ่มหอมแล้วก็แบบว่า
หอม อ่า
มันละลายเลยค่ะอันนี้
อันนี้มีเนื้ออะไรโชว์บ้างครับตรงนี้
ส่วนใหญ่ก็จะเอาเนื้อสเต็กค่ะ เป็นเนื้อสันนอกนะคะ หรือ striploin ค่ะ เป็นเนื้อยอดนิยมค่ะ
ครับ นอกจากตัวเนื้อคัตเล็ตแล้วก็ยังมีเนื้อสไลด์ด้วย
ใช่ค่ะ มีทั้งเนื้ออย่างที่มุกบอกนะคะ เป็นร้านปิ้งย่างยากินิคุหรือว่าเป็นเนื้อสไลด์เนี่ยมีเหมือนกันค่ะ
อ่า สวัสดีครับผมแมน SWANAนะครับวันนี้มีความตื่นเต้นมากในงานไทเฟกครับเพราะวันนี้ในงานไทเฟกปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสี่ นะค้นพบว่ามีบูธหนึ่งที่น่าสนใจคือ NorNuea ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มุกจาก NorNuea ซัพพลายค่ะ
คือสิ่งที่ทำให้ผมสะดุดก็คือว่ามีคำว่าไทยวาจิมะวากิวหรือว่าทาจิมะเนอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คืออะไรครับอยากรู้จัง
ค่ะ ก็คือไทยทาจิมะวากิวเนี่ยก็คือเป็นวัวสายพันธุ์ลูกครึ่งค่ะ ระหว่างวัววากิวญี่ปุ่นนะคะ ร่วมกัน crossbreed กับวัวที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ครับ
หรือเลี้ยงดูในประเทศไทยค่ะ
ครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยเกษตรกรผู้ที่เป็นผู้เลี้ยงอะค่ะเขาก็มีการผสมพันธุ์รุ่นสู่รุ่น แล้วก็เลี้ยงดูในไทยทั้งหมดอะค่ะ แล้วก็จำหน่ายออกมาเป็นเนื้อวัวไทยวากิวของเราค่ะ ไทยทาจิมะวากิวของเราค่ะ
อ่า ครับเห็นคุณมุกเขาก็บอกว่าคำว่าทาจิมะเนี่ยเป็นเหมือนเป็นพันธุ์พระราชทานนะเขาเรียกว่าไงนะ
ค่ะ ก็คืออย่างงี้ค่ะ
เออลองเล่าให้ฟังอยากเข้าใจนิดนึงเบิร์นว่าผมเป็นเด็กใหม่สายเนื้ออยากรู้จังคืออะไรครับ
<laughs> โอเคค่ะ ค่ะก็คือว่าจริงๆแล้วค่ะวัวของญี่ปุ่นนะคะก็จะมีหลายสายพันธุ์ประมาณสี่สายพันธุ์ด้วยกันนะคะวัววากิวแต่ว่าหนึ่งในนั้นก็คือตัวทาจิมะขนดำเนี่ยนะคะก็คือเมื่อประมาณหลายปีก่อนนะคะสามสิบสี่สิบปีละได้ละก็คือมีเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยญี่ปุ่นทางญี่ปุ่นนะคะเขาก็เลยมีการเหมือนกับว่านำน้ำเชื้อวัววากิวอะค่ะมา
อ่า อืม
มอบให้กับทางราชวงศ์ของเราก็คือองค์สมเด็จพระเทพนะคะองค์สมเด็จพระเทพเนี่ยก็ได้เล็งเห็นว่า
ครับ
น้ำเชื้อจุดเนี้ยจะมีประโยชน์กับเกษตรกรเราในอนาคต
ครับ
ค่ะเขาก็เลยให้มอบให้กับศูนย์ ศูนย์วิจัยภูพานนะคะที่จังหวัดสกลนครเป็นผู้ดูแลแล้วก็ปรับปรุงจนในที่สุดเนี่ยก็สามารถผสมพันธุ์และเลี้ยงดูในเมืองไทยได้จากนั้นเนี่ยศูนย์เนี่ยก็เลยกระจายสู่เกษตรกร
ครับ อ่า ครับ
ที่อยู่ในภูมิภาคอีสานนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสกลนครหรือจังหวัดใกล้เคียงรวมไปถึงทั่วประเทศในไทยที่เกษตรกรคนไหนที่มีความตั้งใจอยากจะเลี้ยงวัวไทยวากิวสายพันธุ์ไทยไทยทาจิมะวากิวเนี่ย
ครับ
ก็สามารถที่จะมารับที่ศูนย์แล้วก็เอาไปดูแลไปเลี้ยงดูไปเพาะพันธุ์ต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้มีที่มาเป็นไทยทาจิมะวากิวค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคคลายคลายข้อสงสัยเวลาผมซื้อเนื้อ
ใช่ <laughs>
ทาจิมะวากิวแปลว่าอะไรอ่า
ก็คือจะมีทั้งทาจิมะวากิวที่เป็น import มาจากญี่ปุ่นแล้วก็ไทยทาจิมะวากิวที่เอามาเลี้ยงดูในไทยเอามาเอ่อเขาเรียกเพาะพันธุ์ในไทยต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ไหนมาเล่าให้ฟังหน่อย NorNuea คืออะไรครับคือแบบบริการมากมายนี่มีลูกมีตัวเหมือน
<laughs> มีมีน้องวัวด้วยค่ะเป็นซากวัวค่ะใช่ก็คือเราจำลองมาค่ะเนื่องจากว่าเราค่ะ
น้องวัวแขวนไว้ด้วยครับอ่า
NorNuea ซัพพลายเราเนี่ยเป็นผู้จำหน่ายเนื้อไทยวากิวนะคะไม่ว่าจะเป็นไทยทาจิมะวากิวจากจังหวัดสกลนครนะคะหรือว่าไทยวากิวจากจังหวัดสุรินทร์รวมไปถึงไทยวากิวจากจังหวัดโคราชด้วยนะคะก็คือหลักๆแล้วว่าง่ายๆคือเราจำหน่ายเนื้อไทยโคขุนไทยวากิวทั้งหมดเลยค่ะเราเป็นทั้งโรงแปรรูปนะคะโรงแปรรูปก็คือมาถึงวัวเนี่ยจะมาเป็นซากใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเหมือนน้องวัวจำลองตัวเนี้ยนะคะ
อืม ครับ เออครับ
ก็คือจะเป็นครึ่งซากมาสองข้างนะคะก็เท่ากับวัวหนึ่งตัว
อืม
เราก็จะเอามาตัดแต่งล้อให้ออกมาเป็นชิ้นส่วนต่างๆเหมือนที่ลูกค้าส่วนใหญ่หรือผู้ชมเนี่ยรู้จักกันก็คืออย่างเช่นเนื้อริบอายเนื้อสันนอกเนื้อสันในแบบนี้ค่ะเราก็จะมาแยกชิ้นส่วนแล้วก็นำมาแปรรูปเป็นถาดหรือเป็นก้อนสำหรับส่งร้านอาหารโรงแรม
ครับ อืม
ต่างๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเขาบอกว่าราคาที่นี่ดีมากนะครับทุกเราจะสามารถทานเนื้อวากิวในกิโลที่แบบก็ในราคาแค่กิโลละสามร้อยกว่าบาท
ใช่ ใช่ค่ะ
เริ่มต้นเลยนะ
ใช่ค่ะก็คือว่าจริงๆแล้วอะค่ะตัวไทยวากิวจะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นตัวเลือกให้กับคนไทยเราเนี่ยแหละค่ะหรือคนต่างชาติก็ได้ที่พูดง่ายๆคือเซอร์ไพรส์เลยค่ะว่าเนื้อไทยเรามีการพัฒนาหรือว่าปรับปรุงได้ดีขึ้นขนาดนี้เลยเหรอในการเลี้ยงดูก็คือตัวเนี้ยรสชาติอะไรต่างๆก็ดีขึ้นแต่ราคาเนี้ยย่อมเยาเริ่มต้นที่กิโลละสามร้อยกว่าบาทเองซึ่งสามร้อยนี่สามร้อยต้นๆนะคะยังไม่ถึงสามร้อยห้าสิบด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เออ <chuckles> นี่คือราคาส่งร้านอาหารนะโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวให้คุณมุกพาเที่ยวหน่อยว่ามีเนื้อจัดการยังไงก็เรียกว่ามีเนื้อตรงไหนบ้างแล้วจัดการยังไงนะครับพาไปดูหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่า
ตัวนี้นะคะบูธของเรานะคะก็คือเราเนี่ยก็คือเหมือนยกช็อปมาให้ดูอะค่ะบอกตรงๆว่าลูกค้าบางท่านนะคะเป็นสายเนื้อชอบมาก
อ่า อ่า
เชื่อไหมคะว่าซื้อทั้งก้อนแบบนี้ไปเลย
ใช่ครับเอาไปทำอะไรครับ
<laughs> เขาก็
เป็น dry age
ไดเอทได้ค่ะแล้วก็เอาไปทำสเต็กทานแบบปาร์ตี้กับเพื่อนที่บ้านอะไรเงี้ยมีหมดเลยจริงๆค่ะ
อ่า ทำสเต็กขนาดนี้เลยครับ
ใช่ค่ะลูกค้าบุ๊กเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะแบบว่าน่ารักมากทุกคนแบบว่าแปลงร่างเป็นเชฟไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> อ่า ครับ ครับผมคือแนะนำหน่อยไหนแต่ละส่วนคืออะไรครับเนี่ยในตู้นี้
ในส่วนนี้นะคะจะมีพวกเนื้อ T-bone rib set นะคะก็คือจะเป็นว่าง่ายๆคือเนื้อ
อ่า
ribeye เนื้อสันนอกสันในแหละค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะเลาะกระดูกออกมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ
ครับ อืมอืม
ใช่ตัวนี้จะเป็นเกรดที่ดีที่สุดของร้านเลยก็คือ เอ็ม บี เอส เนี่ยประมาณ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะตอนนี้เราเอามาโชว์ให้กับลูกค้าคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติดูว่าเนื้อไทยวากิวอะค่ะมีลายไขมันแทรกที่สูงมากเอาง่ายๆคือไม่ได้หนีพ้นไปจากเนื้อวากิวญี่ปุ่นเลยอย่างนั้นนะคะใช่
อ่า อ่าคือ เห็นลายอย่างนี้นี่คือพรีเมียมเวลาที่หั่นสไลด์มาแล้วจีกระทะ
ใช่ค่ะใช่ก็จะนุ่มหอมแล้วก็แบบว่า
หอม อ่า
มันละลายเลยค่ะอันนี้
อ่ะตอนรูปทรงถัดๆไปคืออะไรบ้างครับแนะนำหน่อย
ค่ะก็จะมีเนื้อสันคอไทยวากิวนะคะแล้วก็รวมไปถึงเนื้อใบพายค่ะซึ่ง
อ่า
เนื้อเหล่านี้ก็จะเป็นแบบที่นิยมมากในร้านไม่ว่าจะเป็นร้านปิ้งย่างยากินิคุร้านชาบูชาบูอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือแบบว่าลูกค้าถ้าไปทานปุ๊บอ่ะก็ต้องมีสั่งค่ะต้องพูดเลยคำนี้
อ่าโอเคอ่ะ นอกจากเนื้อตรงนี้ที่เราแบ่งเราขายเป็นชิ้นเลยนะสามารถไปทำไดเอทต่อได้เก็บได้นะ ฝั่งนี้มีการ cutlet ตัดแต่งเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
แพ็กเกจสวยงามมาก คือแบ่งสีชนชั้นนี่คืออะไรครับสีทองกับสีดำเนี่ย
อ๋อ คืออย่างนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราเรามีถาดอยู่สามแบบค่ะก็คือสีดำสีทองแล้วก็สีเงินแต่ทีเนี้ยช่วงถาดสีมาตรฐานของร้านเราจะเป็นถาดสีดำแล้วก็มีแพ็กเกจอย่างนี้ซึ่งเราจะทำขายที่ห้างเอ่อท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็โกโฮเซลด้วยค่ะแต่ว่าสีทองหรือสีเงินเนี่ยบางครั้งเราก็อาจจะเอามาเป็นลูกเล่นเฉยๆค่ะก็คือเพื่อให้แบบถาดดูแบบว่าตื่นเต้นขึ้นแบบว่าถาดสีสีใช่อะไรประมาณนี้
อ่า อ่า ครับ ครับ อ่าไม่ได้แบบ อาจจะดูพรีเมียมมาก คือถ้าไปร้านสไตล์ญี่ปุ่นนะซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่ค่ะใช่
แพงเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันเลยค่ะเราก็แค่แบบว่าเออเป็นเหมือนกับว่าแบ่งให้ลูกค้าได้เข้าใจชัดเจนเพราะว่าบางครั้งลูกค้าไปซื้อที่ห้างเราไม่เข้าใจว่าเอ้ยถาดเดียวกันหรือเปล่าเราก็เลยตัดบทว่าถ้าเป็นสีดำก็จะไปเห็นได้ที่ห้างนะแพ็กเกจเป็นลักษณะนี้ค่ะใช่
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคครับอันนี้มีเนื้ออะไรโชว์บ้างครับตรงนี้
ส่วนใหญ่ก็จะเอาเนื้อสเต็กค่ะเป็นเนื้อสันนอกนะคะหรือ striploin ค่ะเป็นเนื้อยอดนิยมค่ะก็คือคอสเต็กส่วนใหญ่ก็จะชอบใช้ค่ะ
ครับ ครับ อ่าโอเคปกติที่นี่นะก็คือบริการสั่งตามออเดอร์ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัดแต่งเองก็ได้
ได้ค่ะ
เห็นบอกว่าเดือนเดือนหนึ่งนี่ตัดแต่งค่าน้อง <laughs> เขาเรียกว่าอะไร
น้องวัว
รักษาต่อชีวิตน้องวัวไปเป็นอาหารให้ผู้คนตัดไปอีกหกสิบกว่าตัวต่อเดือน
ใช่ค่ะประมาณหกสิบตัวต่อเดือนได้ค่ะ
อ๋อเยอะมากเลยแต่ว่าไม่ธรรมดานะนอกจากตัวเนื้อ
ค่ะ
cutlet แล้วก็ยังมีเนื้อสไลด์ด้วย
ใช่ค่ะ มีทั้งเนื้ออย่างที่มุกบอกนะคะ เป็นร้านปิ้งย่างยากินิคุหรือว่าเป็นเนื้อสไลด์เนี่ยมีเหมือนกันค่ะ
อ่ะ
ตัวนี้เนื้อใบพายค่ะเนี่ยค่ะจากที่เราเห็นเป็นก้อนแบบนี้นะคะ
อันนี้ส่วนไหนครับเนี่ย แบบนี้
มุกก็เอากลับมาคัดให้มันกลายเป็นแบบนี้ค่ะ
คือสามารถไปทำเป็นย่างเนย
ได้ได้ค่ะย่างจริงๆอันนี้เนยแทบจะไม่ต้องการเลยค่ะเพราะว่า
ย่างเนย อ๋อเหรอ
มันมีความเขาเรียกว่าจุยซี่ความฉ่ำตัวไขมันแทรกอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ โอ้โหเสือร้องไห้
ค่ะอันนี้จะเป็นเสือร้องไห้แล้วเอามาเล่นโปรโมชั่นในงานนะคะใช่ก็เลยอยากให้ลูกค้าได้ลองค่ะว่าไทยวากิวจริงๆเนี่ยถาดหนึ่งเนี่ยสองร้อยยี่สิบแต่เราทำหนึ่งแถมหนึ่งตกถาดละร้อย
ฮะ
ถูกมากใช่ก็เลย
เดี๋ยวก่อน ห้าต่อร้อยนี่เขียนสองร้อยห้าสิบกรัม
ตกถาดละ ใช่ค่ะก็คือครึ่งโลอะค่ะว่าง่ายๆได้ไปได้ไปแค่ในราคาสองร้อยบาทใช่
ครึ่งโลสองร้อยบาทแต่ไม่ทันแล้ว
ใช่
แต่ไปซื้อหลังงานไปคุยกัน
ได้เลยค่ะ
แต่เรียกว่าราคาดีมากเลยเดี๋ยวถามประสบการณ์นิดนึง
ค่ะ
เป็นผู้หญิงที่ดู ดูไม่น่าจะเป็นสายเนื้อได้เกิดขึ้นก็ได้ยังไงครับทำไมเป็นผู้หญิงสายเนื้อได้ครับ
ค่ะ คือจริงๆแล้วค่ะธุรกิจเนี้ยมุกเริ่มมาตอนช่วงโควิดค่ะเผอิญว่าช่วงนั้นทุกคนคิดว่าน่าจะประสบปัญหาเดียวกันก็คือ
ครับ
เศรษฐกิจก็ค่อนข้างแย่เนื่องจากโรคใช่ไหมคะเราก็แบบว่ากำลังคิดว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรดีที่มันทำให้ตอบโจทย์ในช่วงนี้มากที่สุดมุกเป็นสายสายกินมุกชอบกินมุกชอบทานส่วนแฟนมุกเป็นสายเนื้อก็เลยประกบประจวบเหมาะกันว่าเฮ้ยงั้นเราลองทำขายเนื้อออนไลน์ทีนี้พอมันทำไปได้ไม่กี่เดือนนะคะลูกค้าก็คือหลั่งไหลมามากเนื้อออนไลน์คือขายดีมาก
ครับ อ่า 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 ครับ
มุกต้องพูดมุกตัดเนื้อกันเองจนถึงเที่ยงคืนแทบทุกวันอาจจะมือใหม่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็คือถือว่าเราก็ทำงานหนัก
<laughs> อ๋อนี่มาจากสายคนทาน
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มาจากฟาร์มอะไรสักอย่างเลย
อ่าคือไม่ได้เป็นฟาร์มโดยตรงค่ะฟาร์มที่เราคัดเลือกมาทั้งหมดเป็นฟาร์ม contract ซึ่งเขาจำหน่ายให้เราเพียงผู้เดียวอย่างนั้นนะคะใช่
อ๋อ โอเค แล้วก็ฝากให้คนดูสนับสนุนนะครับ ก็สำหรับข้อมูลน่าจะเพียงพอและก็สามารถทำให้คนเข้าใจแล้วว่าไทยวากิวราคาเข้าถึงได้
ใช่ค่ะ
พรีเมียมขนาดนี้ แล้วก็รวมถึงทาจิมะมาจากไหนมาจากภูพานใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะทาจิมะมาจากญี่ปุ่น แต่ว่าวัวของเราไทยทาจิมะมาจากภูพานค่ะ
อ่ามาจาก อ่าทาจิมะจากภูพานนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณคุณนุกมากๆเลยสำหรับข้อมูลนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะยินดีมากเลยค่ะฝากเนื้อไทยด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย